รายงานการฝึกประสบการณ์ในสถานศึกษาต้นแบบ ข้าพเจ้านางพันสุภาแบ้งกลาง ตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบัวเชด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่ฝึกประสบการณ์ในสถานศึกษาต้นแบบ ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองอ่างทอง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอ่างทอง โดยการนำของนางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองอ่างทอง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองอ่างทอง มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน กศน.ตำบล สิบสี่ แห่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หนึ่งพันยี่สิบแปด คน การศึกษาต่อเนื่องจำนวน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คน การศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ คน การฝึกประสบการณ์ในสถานศึกษาต้นแบบ โดยวิธีการศึกษาเอกสาร สังเกตการณ์และเข้าร่วมกิจกรรม ศึกษาดูงานในพื้นที่ อภิปรายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ใหม่ๆ ร่วมกับผู้บริหารและคณะครูบุคลากรของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองอ่างทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปุณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองอ่างทอง ดิฉันได้มีหลักในการทำงานคือ ประสานความร่วมมือยึดถือพันธกิจเป็นพันธมิตรกับทุกองค์กร ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการบริหารงานคือ การนำความรู้และคุณธรรม มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน โดยนำมาปรับใช้อย่างสมดุลด้านบุคลากร ได้มีการมอบหมายงานที่ตรงตามความสามารถของบุคลากร และได้มีการพัฒนาให้ความรู้ โดยการส่งเข้ารับการอบรม และศึกษาดูงาน ให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำ ด้านงบประมาณ มีการวางแผนการจัดทำงบประมาณอย่างเหมาะสม เกิดประโยชน์และคุ้มค่า ด้านวิชาการมีการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย การบริหารงานทั่วไป ได้มีการวางแผนประสานงานร่วมกันทำงานกับภาคีเครือข่าย งานอาคารสถานที่ และงานอื่นๆ เพื่อให้ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับประโยชน์ และเอื้อต่อการเรียนรู้
จากการบริหารสถานศึกษาดังกล่าวทำให้ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองอ่างทองได้รับรางวัลอันดับสาม กศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมระดับจังหวัด ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับรางวัลดีเด่นระดับภาคด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ กศน.พรีเมียม กระเป๋าผักตบชวา อันดับสองของจังหวัดอ่างทอง ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากการบริหารสถานศึกษาทำให้เกิดวิธีปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศในการจัดการศึกษาเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา ณ กศน.ตำบลคลองวัว เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในกศน.ตำบลคลองวัวมีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการตัดผักตบชวาขาย หรือรายได้จากการจักสาน ซึ่งคำขวัญของจังหวัดอ่างทองก็มีความสอดคล้องกับอาชีพของคนในตำบล ผลิตภัณฑ์ที่จักสานมีความหลากหลายทันสมัย แข็งแรง ทนทาน เช่น โซฟา ตะกร้า กระเป๋า จำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีวิทยากรให้ความรู้คือนางปานีจันทวร เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ทั้งในและนอกสถานที่
พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจากสารถิ่นฐานทำกรอง เมืองสองพระนอนค่ะ
ค่ะสำหรับ ที่กลุ่มจักสานผักตบชวาเนี่ยกศนมีส่วนช่วยมากเริ่มแรกก่อนที่เราเริ่มตั้งกลุ่มใหม่ๆให้ความรู้ด้านการศึกษาก่อนให้ความรู้พวกเราด้านการศึกษาก่อนให้คนอ่านออกเขียนได้ก่อนแล้วก็สนับสนุนเรื่องการรวมกลุ่มการบริหารจัดการกลุ่มการทำบัญชีที่กศนเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็พอมาปัจจุบันนี้ก็ทำ เรื่องนอกจากพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาบรรจุภัณฑ์แล้วยังพัฒนาด้าน การขาย ไอ พี ด้วยนะคะเพราะว่าของเราก็ยังไม่ค่อยสันทัดกศนก็จะมาช่วยเราเรื่องนี้ค่ะสำหรับสินค้าเรานะคะนอกจากส่งในประเทศในประเทศจะมีพวกท็อปในเครือเซ็นทรัลส่วนจะทุกจากก็ทางสมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรพวกนี้เยอะทั้งประเทศเลยค่ะหลายจังหวัดอยู่ประมาณสามสี่สิบจังหวัดนะคะแล้วก็แล้วก็ต่างต่างประเทศก็จะมีพวก ญี่ปุ่นเยอะหน่อยนะคะพวกมาเลเซีย อินโดนีเซียอเมริกาก็มีนะคะแล้วก็อิตาลีนี่จะสั่งเสื่อพอเสื่อยาวๆเราก็ไปไปทำเป็นชุดรับแขกแบบนี้ค่ะแบบที่เราทำแต่ของชุมชนของเราก็จะได้รับปีที่แล้วเนี่ยจะดีหน่อยนะครับปีนี้โดนโควิดแล้วก็เลยยุบไปหน่อยแต่ปีที่แล้วก็ชุมชนของเราได้ประมาณสองล้านเศษ
เราสามารถสืบทอดภูมิปัญญาและสู่รุ่นลูกรุ่นหลานไปเรื่อยๆเนี่ยภูมิใจมาก วัสดุที่ไม่มีค่าเลยเรามาผลิตมันชิ้นงานที่มีค่าเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยก็ภูมิใจมากด้วยค่ะ
ความรู้ใหม่ที่ได้รับ หนึ่ง ในบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษาในการบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน คือด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำยุทธศาสตร์จุดเน้นการดำเนินงานของรัฐบาล สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและบันทึกข้อตกลงกับภาคีเครือข่ายมาเป็นกรอบในการปฏิบัติงาน โดยนำเอาปรัชญาวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ตัวชี้วัดมาเป็นแนวทางในการกำหนดแผนงานโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ สอง ผู้บริหารมีบุคลิกที่ดี มีความน่าเชื่อถือ เป็นนักคิด นักปฏิบัติ และเป็นผู้รักในการเรียนรู้ เป็นนักประสานงานที่ดี อย่างเช่น การประสานงานขอใช้อาคารโอท็อปเพื่อใช้เป็นอาคารสำนักงานและเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ครูผู้เกี่ยวข้อง เป็นนักวางแผน ผ่านกระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อที่จะนำไปสู่แผนงานอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลสารสนเทศที่ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สาม บริหารงานแบบมีส่วนร่วมของผู้บริหารครูกศนตำบลและบุคลากรของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองอ่างทอง ภาคีเครือข่าย ยึดหลักการประสานงานกับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการ สี่ ใช้วิธีการสอนงานมากกว่าสั่งการ มีการติดตามผลการมอบหมายงานอย่างสม่ำเสมอ มอบหมายงานให้ตรงกับความสามารถของบุคคล การนำไปประยุกต์ใช้ ผู้บริหารต้องปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของตนเอง ต้องศึกษาบริบทของสถานศึกษา วัฒนธรรมองค์กร ดำเนินการทบทวนวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายยุทธศาสตร์การพัฒนา โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติงาน เพื่อแปลงยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติ ประสานงานกับทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น สถานประกอบการและเครือข่าย ยึดกฎระเบียบในการปฏิบัติงานให้ความเสมอภาค และโอกาสบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา ร่วมคิด ร่วมพัฒนา และร่วมรับผลสำเร็จ ยึดมั่นในหลักธรรม ยึดมั่นในหลักธรรมในศาสนาที่ตนนับถือ เพื่อให้สามารถครองตน ครองคน และครองงานได้อย่างมีความสุข ใช้เทคนิคการสอนงาน มากกว่าสั่งการ ใช้รูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามหลักธรรมาภิบาลและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะนำพาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ